สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่สาวยังมาพร้อมข่าวการเมืองร้อนๆมาเล่าให้ฟังค่ะ หลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2568 ว่า ความเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลง จากกรณีคลิปเสียงคุยกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชา ก็ทำให้ตำแหน่งนายกของไทยต้องว่างลงแบบปุบปับเลยค่ะ คำถามใหญ่ก็คือ ใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คำตอบอยู่ในบัญชีแคนดิเดตนายก ที่พรรคการเมืองเคยเสนอไว้ตอนเลือกตั้งปี 2566 ซึ่งมีทั้งหมด 5 คนค่ะ 1. ชัยเกษมนิติสิริ พรรคเพื่อไทย 77 ปี เก๋าเกมการเมือง 2. อนุทินชาญวีรกูล พรรคภูมิใจไทย 58 ปี สายดีล สายเจรจา 3. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รวมไทยสร้างชาติ 71 ปี ชื่อนี้ห้ามมองข้าม 4. พีรพันธ์สาลีรัตวิภาค รวมไทยสร้างชาติ 66 ปี อีกหนึ่งคนที่ถูกจับตา 5. จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ พรรคประชาธิปัตย์ 69 ปี อยู่การเมืองมานาน ซึ่งการโหวตเลือกนายกต้องใช้เสียงเกินครึ่งของสภา หรืออย่างน้อย 247 เสียงค่ะ ถึงจะได้นั่งเก้าอี้ผู้นำประเทศคนใหม่ งานนี้บอกเลยว่าเกมการเมืองไทยยังไม่จบง่ายๆ เพราะอาจมีทั้งดีลลับ หักมุม หรือแม้กระทั่งการยุบสภา แล้วทุกคนล่ะคะ เชียร์ใคร คิดว่าใครจะได้เป็นนายกคนต่อไป มาคอมเมนต์คุยกันหน่อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ